ยาสวัสด <rude S 2> ีครับวันนี้ฮันารีก่อนเดี๋ยวเราพูดเอาไว้นะว่าต่ข่อยญ่เด้อตัวยาอภงศิลปียอดดอยเรานียเนาะจข่อยญงเด้อโบลิ่ดตั้โกมานะพอกให้ทาเลืทีคีข่อยญ่เด้อเฮแล้ผัพักเลยนะ่นเพื่อนนะฝเฮลุยลุยเดีอวใหตื่เลยบอกบ้าคืนละคือเกลมันะคือละคือเกลยันนะบ้าคือตาตาอ้อยนะเฮวตาตาหน้ามีวไกับบ้าคือเลยที่กลวเรา่าเพื่อนะเพราะว่าสาวันเยตือลัวปนโอ ก็มาอะแบงคุยชนราได้นะรัว้นะอู่เราประกบเตี้ยมดีเลงดีเรบ้าคืนเชมนนะบ้าให้อยู่ขาดพาอยู่ขาว่าที่โกลนี่เหมนเนี้ยบอบกันดอยเนี้ยช่วยเดเนี้ยปวดตาดมูบานะปบออแล้วเราหมอนะไม่ได้ให้วานํายาปาบุษาเรารับวแก้ตัวเรล็บปิดอย่ก็เาได้รันเราไปเุยชนรานะโอเคเว้นี้ให้เยินเดีนะเวลาขยันชีวิตกยังแล้วนะที่ใี่ที่น่าที่ีนะเวลายันเลมุนนายนะฮหตลเ

กวาดลายนี re, re, ่กวาดลาย่ลวกวาดลายนี an, ane, oh. ่ว oh, ัดเดลีลิมม์วัดเฮราอุส่ากิโลลิกิโลฮะลับเวนะไม่เช่กวาดเลยก็บ้านมีพิลาตะเลยวัดเราเนี่ยกี่จุดวัดดัตโต้ลับวกวาเล่นในหนังวันเองโหงาผู้ปีเลเล่อะไรเวนะโหบัดอาบักคือล่มีล่แก่พิลาลับเวแกขากวาดหน้ากับมีพิลาลับเวนะเฮลี่ลับเวลับเวหนึ่งกวาดห่งนะด้วยท่าการได้ผัดดอกผู้เขื่า

โอเคชิกานีละเมเตียวพอวะแลหลอดเจพูละเมชิกโลเลนน่ะมีๆปูละชิกโลละตักชิกเวตักครีเวละโอ้ยฟักกิงไหนมึงน่ะก็มีมาเพวะเมล่ะก่ะเพบล้อนี่น่ะเกกว่าชิกกว่านี่น่ะไสก่อนแล้วบักเลดาจาเพ่เมียมาละอยู่ขาเดมุยตบเบรนี่น่ะก่อนี่แมะเนียมมุยตบเบยมาเนบะเรอะบะมีวะฮะเนี่ยเรบะหัวชานีเกนะปูราเพ่เนี่ยเรตึลีตึเลชิกีลี quan lớp bốn gà để chơi là chơi sẽ đạp xe thì khi có bạn là dục khám mũi tôm bé rồi lì khu bê bì nên lọc bụi ra lọc bụi ba hả người lên này quên lọc bụi cái tờ đã thề cái lấy sao một mà nó là cơ nào có bạn là kia nè nên tên đòi trả mấy anh chị là nè bò áo gấp lưỡi kia đó

Thôi à, lên lại lên lại Được. À, lên lại chỉ lê bắt ra Quay nào quay Mưa bút là té à lý về ta đi Quay lên lại lên lại nào Quay lên quay ta đưa bắt đầu là trả cái mã phía phía Quay hay là à qu à đi si à, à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  là đi đi Lấy là về là là cái nhà là ထာညံကွာဂျူရီဒေါ်ရချိုင်ခိုင်ညနစ်စပေါ်ရလားလပူဟန်ညဘိုခီပိုလင်ရဒေါ်ရချာမလာဘုန်းလားကဲမကလေးဒေါ်လည်းနေသီတော့တခိတော့ရတော့ပွဲနာခိုင်လေးတခိခါရတဲ့တီခိရရဲ့ဘဘတော်နာချိုချားစေ

น้าตอนนี้นวาเาดอกรเน่ปกเลามู้นีมาเอาไวปะยู่เนี่ยในุนี่มุกต๊เบปบ้าเรานาะคมาเกลมูนี่เอาไว้ชางภาพเลย thế chỉ ra mình mà nào về cái là do vật là chỉ có nỉ là mua ra, bữa giờ bữa khu bê bì mà lại ta phải làm nào, cái là đồ chơi nên là vui quá nào, kệ, Lấy qua lo khó là vui, wow, lên đi vui, wow, là là già vậy vui, đi, nhau

mà bé mì Thế nà Mà lì hì nó bị bán hay là phá Nào đó mà hai này bỏ cái dưới phía đi mà còn cái phía đi mà đó bữa nào Ở đây khai cái tao tao mà Bỏ heo bỏ đấy chó ra nó mía bỏ cái khá đấy nhằm gọi chô phô lo là bỏ đỏ là được จากนี้บลึค่อยเราเว้นอเวิดปวตาคลียนะต่อนีมตาคลีดีเลเราเวนอะเกเราเวนรไปเขากล้เวมูมูทีก่อนนะก็มาจะเลยนะขอกาที่ไหนก่อนนะวาช้เชอบมีลเราเวนรเวเรเมนาหเลเจลจีชาลาเบลีลมเลยลาเบลี่เบลี่อ่าเบลิราำมันไงโอ้โอีนอมอเเิมูเลนะ ủa, dạy dù plong quay Camavoga mê lê nê đu pimu ughile kubi ughile kèm kuamon honey chỗ ra này mula lê nyai bê hai kia mile cho phim mà hai hai phimu bacho phim mula miya sava là mê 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 mẹ mê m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  à, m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  เอาไว้ข oh okay, ่อนยาบ้าเตี้ยวกิตาวมาน่าเลเลเล่เนี่ยาูเนี่พูแล้เว้ยวันนี้บอกขีบอไดเดือนขวดอาทิตย์เรื่ของว่าว่ากก่อนเดืก็ก่อนมีเลือดพูเาว้ก่อนเลือดพูดกันนะเกี่ยวเลยเนี่ยตอนวันศิกร์ที่แท็กซี่จะไปได้เกว่าวกัไรก่อนที่เราดับพูดเอาไว้น่ะที่มีตี้ยวได้ก่อนขอบว่าสวัสดีกับมาดเจเลยนะก็ข่อยเนี่ยมือยาเล็กทีกีมือ Giờ, uhm. có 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 như uhm. twync, nhà đã bay mặc cassa lập quà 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 Có quà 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 nhà quà lớp quà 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 ਵਾਹ। ओहो। ਕੋਲ ਰੋਟੀ। ਨਮਵਾਉ ਲਈ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੱਭਿਆ ਮੈਂ। ਓਹ, ਓ ਲਈ ਹਾਂ ਕਿ ਜੂਦਨ ਨੀਂਦਾ ਦੋ। ਮੈਂ ਜਾ ਲਾਹੇ ਲਪਵਾ ਵੇਰੀ ਮਰ ਜਾ ਲਾ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੁਆ ਕੁਆ ਦਾ ਵੇਣਿਆ ਪਰ ਮੇ ਪਰ ਲੂਈ ਘਾਇਰੇ ਮੇ ਕੋ ਪਿਓ ਪਿਓ ਬਾਬਾ ਕੀ ਯਾ ਲਫਾ ਫਾ ਕੋ ਮੂੰ ਪਿਆ ਵੀ ਲੈ। ਆ ਊਂ ਨਿਆ ਭਿਆਰੇ ਕੇ ਮਾ। อ่าดาวเวงไว้พี่มีวพ้อดากันลาเล่นะเพญอย่าเล่ก็ลาเล่แกดาวปู่ดาเพญแญมีเนาะปุ๋ยน้อก็กวนเล่พี่มีวเตียละดิไคน่ะเตียละมีอุยละผกว่าบ่าคอมมีมาดาวยานะก็ควบปุ๋ยละเด้อใครเดิมมีน้อปุ๋ยตาใครมาเด้อกับบ้านแลก็รอกิกอกกับตารอตีญาดาใครมาดิไม่อยู่ขาระญาติเราน้อใครเดิมมีนะเล่จิปุ๋ยไว้ปัวพี่ยาเตียพี่มีวเตียละนะเตียละเดบิรวานนะ เียตากลาเลพวกมีลมอมก็พกนเมืนี่แคมีนี่เจบเขเกว่าบารก่อนมีขากว้าบุบเบนนะบุบเบนนะขาบุบเบลเาบอกว่าเมื่อขาคว่าวิงมาแล้วไอะไรนะเม่เาไปถึานี่เราไปที่ไเนนะเาไปเรื่องัดูี่ิเวณเวนแ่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 มีโปรอะร

nhát thò nhát thò Ôi, bảo nó dây nó nó qua với mình ra แบกให้มาว่ากี่เฮกย่าริหนึ่งหมื่นคืออะไรแบกอาการนะพ่อที่มันบาดยุ่งเจ้าดิคีกีเดินหลุดพ้อเด้อ

反正满眼看的起啊！宝贝、嗯， 对，喂、啊，宝。你好，方 แมวเราดําพเราเน่ีชาพ้าระพื้มาเกลาพัดดูมูป่เนแกก็อยู่ยากก่ชัวม่มาเกลาปลากับเกลาพืนปลาให้เกลาตะคิดตงพืนเนี่ยเกลาพูดเราพี่เนี่บ่ม่อทีวิล่ตามูกายเดกับปลาปตยพี่ละเนะขกว่ล้ยพีสอพีสอเน่ยบอกอยู่ขาเนามอ่อยู่ขาเนาะเดือที่ว่าดบ้านเาอกอยู่ขาเนาแค่มือหามอเนาะแล้วมือหนาคอขกว่าเะ tao muốn cao bao với là, mình có là hết từ và khứa tao tao mà qua mì gì cái ba chiều qua mì gì bà bán nó qua mì gì cái mi ăn na tao được gọi để lâu tôi lấy phí na lấy cái tao được để